สวัสดีค่ะ HAYWINRICH มุมมองความคิดชีวิตส่วนตัว EP ที่ 1 วันนี้จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแนวคิดว่าอยากลาออกที่มันไม่ใช่แค่คำพูดอะแต่มันคืออยากลาออกที่แปลว่าอยากลาออกจริงๆมันเป็นยังไง ถ้าวันนี้คุณอยากลาออกที่อยากลาออกจริงๆไม่ใช่แค่คำพูด คุณควรฟังคลิปนี้ให้จบจากประสบการณ์คนที่ลาออกมาแล้ว 3 ครั้งจากการทำงาน 7 ปี แน่นอนทุกคนคงเคยได้ยินคนที่อยากถูกหวยรางวัลที่ 1 แต่จะมีสักกี่คนน่ะที่ตั้งใจทำทุกอย่างตั้งใจทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองถูกหวยเพื่อเปิดโอกาสความน่าจะเป็นให้ตัวเองสามารถที่จะถูกหวยได้ เช่นซื้อให้มากขึ้นไปบนบานศาลกล่าวหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเพิ่มโอกาสความน่าจะเป็นน่ะจะมีสักกี่คนคำว่าอยากลาออกจริงๆคือการที่เราอยากลาออกแบบมีแบบแผนมีการวางแผนมีการคิดไปแล้วไม่ใช่แค่การลาออกด้วยอารมณ์แต่มันเป็นการลาออกอย่างมีเหตุผลข้อที่ 1 จะลาออก ทำไมจะลาออกทำไมจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องลาออกถ้าเราตอบข้อนี้ได้ค่อยผ่านไปข้อที่ 2 ถามตัวเองนะจะลาออกทำไม ข้อที่ 2 จะลาออกเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะลาออกในอีก10ปีจะลาออกในอีก5เดือนจะลาออกในอีก30วัน มันไม่ใช่เมื่อไหร่แบบนั้นมันเป็นเมื่อไหร่ที่หมายถึงว่าเราจะลาออกก็ต่อเมื่อสุขภาพใจเราสุขภาพกายเรามันแย่ลง หรือเราจะลาออกก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเราเปลี่ยนไปตัวเราไม่ใช่คนแรกเหมือนตอนที่เราทำงานใหม่ๆความแอคทีฟของเราความกระตือรือร้นของเรามันหายไปไหนหมดเรารู้สึกว่าทำไมเราเปลี่ยนไปหรืออาจจะเป็นไม่ใช่เรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องการที่เราเปลี่ยนไปแต่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าเราอยากไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเราอยากออกไปเจออะไรใหม่ๆอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่เราจะต้องมานั่งกำหนดว่าเราอยากลาออกเมื่อไหร่อะไรคือจุดเส้นตายที่จะทำให้เราอยากลาออกจริงๆมาต่อกันที่ข้อที่ 3 ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเราลาออกทำไม และเราจะลาออกเมื่อไหร่เราก็ต้องมารู้ว่าวิธีการเตรียมตัวเพื่อให้เราลาออกเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงแน่นอนว่าข้อนี้ต่อให้คนที่ไม่เคยมีความคิดอยากลาออกข้อนี้ก็เป็นข้อที่โคตรสำคัญเลยเพราะ เราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่ทำอยู่งานที่ทำอยู่มันจะเลือกเราไปตลอดทุกวันนี้อย่าคิดว่าเราเลือกงานนะทุกวันนี้งานมันเลือกเราเราเป็นผู้ถูกเลือกเราไม่ได้เป็นผู้เลือกนะถ้าเขาทิ้งเราเขาปล่อยมือเราเท่ากับว่าเราว่างงานไงเพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่างานจะไม่เลือกเราเมื่อไหร่จะดีกว่าไหมถ้าเราได้เตรียมตัวไว้ก่อนถูกไหม ซึ่งวิธีการเตรียมตัวก็คือการที่เราทำให้รายจ่ายคงที่ต่อเดือนของเราน้อยที่สุดมันจะส่งผลว่าถ้าวันหนึ่งเราลาออกขึ้นมาจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องคิดถึงเรื่องเงินในที่ทำงานที่ใหม่หรืออาชีพใหม่ เพราะเราสามารถที่จะลาออกได้ทุกเมื่อ เราจะไปกังวลเรื่องระยะทางสถานที่ทำงาน บรรยากาศทำงาน วัฒนธรรมการทำงาน เราจะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลยว่าเขาให้เงินเราเท่าไหร่ เราจะไปมองจุดอื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รายจ่ายคงที่ของเราอ่ะมันเยอะ มันทำให้เรามีทางเลือกในชีวิตที่น้อยลง ถ้าย้ายไปที่ใหม่ แล้วเงินเดือนไม่เท่าที่เดิม มันน้อยกว่าเดิมทำยังไง อะไรแบบนี้มันทำให้เราอ่ะลาออกได้ยากขึ้น อย่างเราอ่ะเป็นงานโรงพยาบาลใช่ไหม มันมีการทำ OT มีการอยู่เวรทำล่วงเวลาใช่ปะสมมุตินะว่าเราอยู่เวรอ่ะได้ 50,000 แต่ฐานเงินเดือนเราอ่ะสมมุติว่า 20,000 เท่ากับว่าเราทำ OT อ่ะได้เดือนละ 30,000 ถูกปะถ้าเราไปคิดไปฟิกว่า เราจะมีรายได้ 50,000 แบบนี้ไปตลอด ถ้าเราอยู่เวรแบบนี้เราเผลอไปคิดแบบนั้นอ่ะมันทำให้เราอ่ะลาออกได้ยาก ถ้าไปที่ใหม่ เราก็ต้องไปในที่ที่มีเงินให้เราได้เท่านี้ มี OT ให้เราได้เท่านี้ถูกปะเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะ แต่สำหรับเราเราอาจจะคิดเยอะไปนะ แต่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นความเสี่ยงจริงๆอะเราเลยพยายามไม่พึ่งเงิน OT เราก็เอาเงิน OT ตรงนั้นแหละ ไป หาอะไรทำอย่างอื่น ไปลงทุนไปเรียนรู้อย่างอื่นที่มันจะทำให้เราอะ ปลดล็อกพันธนาการจากการที่เราต้องคอยอยู่ OT คอยทำงาน มากเกินความจำเป็นอะอีกอย่างนึงนะบางทีเราอาจจะเผลอว่าเราอะคือคนที่เงินเดือน 50,000 แล้วมันจะส่งผลยังไงรู้ปะส่งผลให้เราใช้ชีวิตแบบคนเงินเดือน 50,000 ไงทั้งที่ฐานเงินเดือนของเราจริงๆแล้วแบบที่ไม่ต้อง ใช้แรงใช้เวลาของเราอะมันคือฐานเงินเดือน 20,000 ไงจริงๆแล้วฐานเงินเดือนของเราอะเราควร ใช้ชีวิตแบบคนเงินเดือน 20,000 ไม่ใช่ 50,000 มันทำให้เราเผลอใช้เงินเผลอใช้ชีวิตในแบบที่คนเงินเดือน 50,000 เขาใช้กันไงนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะเตรียมเรื่องเงินแล้วใช่ปะเราก็ต้องมีการเตรียมเรื่องเวลาเวลาเนี่ย สำคัญที่สุดเลย การที่เราจะลาออกได้ไว ลาออกได้ช้ามันขึ้นอยู่กับเวลาเลยนะแน่นอนว่าเวลาทุกคนอ่ะมันน้อยอยู่แล้วแหละเราเข้าใจตรงนี้ แต่ทุกคนรู้ป่าวว่านี่คือแนวคิดที่เราคิดมาตลอดนะว่าเรารู้ตัวว่าเวลาเราไม่ได้เยอะ แต่ทุกวันเราตั้งเป้ากับตัวเองทุกวันว่าเราจะต้องได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะหารายได้เพิ่มอ่ะ ที่จะทำให้เราไม่ต้องอยู่ OT ที่จะทำให้เราสามารถลาออกได้อย่างสบายๆโดยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องเงินอ่ะ ให้เราตั้งเป้าไว้เลยนะว่าในทุกๆวันขอแค่เราได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้ความคิดแนวคิดอะไรใหม่ๆแค่วันละอย่างเดียวเราพัฒนาขึ้นวันละ 1% อ่ะเพราะว่า อันเนี้ยมันคือระยะยาวเลยนะมันคือชีวิตจริงมันคือระยะยาวอันเนี้ยไม่ได้พูดสวยหรูเลยมันต้องใช้เวลาแน่นอนแต่มันจะเร่งความน่าจะเป็นในการที่จะทำให้เราพร้อมในการลาออกพร้อมในการที่จะไปทำในสิ่งที่เราอ่ะอยากทำจริงๆอ่ะตัวเร่งของมันจริงๆอ่ะก็คือการที่เราได้ให้เวลากับมันมากขึ้นในแต่ละวันเช่นเราอาจจะเสียสละ เวลาที่เราจะต้องไปอยู่ OT เราขายมันทิ้งไหมเราเอาเวลาตรงนั้นน่ะมาลงทุนกับตัวเองลงทุนกับการศึกษาทักษะที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มจากทางอื่นจากอาชีพอื่นน่ะเราอาจจะยอมนอนดึก ขึ้นนอนน้อยลงไหมจากเดิมที่นอนน้อยลงอยู่แล้วอะ มันจะต้องมีการเสียสละมันต้องมีคำว่าอดทนอยู่ในหัวตลอดเวลาอดทนแม้วันที่เรายังไม่เห็นปลายทางของความสำเร็จอะอย่างที่เคยแชร์ไปอะอดทนที่ดีต้องมีปลายทางนะอดทนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าอดทนเพื่อทางที่ดีขึ้นอดทนเพื่อสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราอดทนสิ่งเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะ ไม่เช่นนั้นรางวัลของการอดทนของเราคือการที่เราต้องอดทนเรื่องอื่นๆต่อไปไม่รู้จบนี่คือความจริงนะว่าเราต้องอดทนให้มันมีปลายทาง ไม่ใช่อดทนอย่างเลื่อนลอยไม่มีจุดหมายนะ ทีเนี้ย เรามีการเตรียมเงินเตรียมเวลาเตรียมตัวแล้วใช่ปะเราก็ต้องมีข้อที่4นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญบางทีเรามีการเตรียมตัวมีเงินมีเวลาอะไรพร้อมเพื่อที่จะรองรับสิ่งที่มันทำให้เราลาออกได้แต่ถ้าเราไม่มีใจอะที่พร้อมที่จะลาออกอะเราก็ไม่กล้าออกนะข้อที่4ก็คือการเตรียมใจ ก่อนลาออกยังไงแน่นอนนะว่า มันไม่ใช่ใครที่คิดจะลาออกก็ลาออกได้เลยก็ต้องมีการเตรียมใจซึ่งใจอะโคตรสำคัญเลยมันก็จะมีใช่ไหมคนที่เขาไม่กล้าคนที่เขากลัวการเจออะไรใหม่ๆคนที่เขากลัวการออกจากคอมฟอร์ทโซนอยากจะฝากแนวคิดไว้ว่าชีวิตเรามีครั้งเดียวถ้าเราต้องเลือกทางซ้ายหรือทางขวาให้เราเลือกทางที่ยากที่สุดให้เราเลือกทางที่เรารู้สึกกลัวที่สุดให้เราเลือกทางที่มันดูท้าทายตัวเราที่สุดอะแต่มีเหตุผลรองรับนะนั่นแหละทางนั้นอาจจะเป็นทางที่จะตอบโจทย์ชีวิตที่เราเคยตั้งไว้แต่แรกว่าเราจะลาออกทำไมอย่างเวลาเราไปเที่ยวอะ เรายังอยากไปเที่ยวหลายๆที่เลยถูกปะ อยากไปเที่ยวหลายๆประเทศอยากไปที่ใหม่ๆและทำไมที่ทำงานเราต้องยึดติดกับที่เดิมอะการที่ เราเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ไปลองเจอลองทำอะไรใหม่ๆมันไม่มีคำว่า ผลเสียเลยแน่นอนมันคือคำว่าประสบการณ์และประสบการณ์มันก็มีทั้งประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีแต่อย่างน้อยอะทุกอย่างที่เราเจอมันก็คือผลจากการตัดสินใจของเราและถ้าเราตัดสินใจสิ่งนั้นผิดพลาดใครที่มานั่งเสียใจใครที่มานั่งร้องไห้ใครที่มานั่งเหม่อมองเพดานแล้วก็ตาแดงน้ำตาไหล นั่นก็คือเราถูกปะมันไม่มีใครมา เอาลูกตามาเปลี่ยนให้เรามันก็คือตาเรามันก็คือความรู้สึกเราที่เราเสียใจ มันจะมีใครเอาน้ำตามาให้เราเพื่อร้องไห้ไหมมันก็ไม่มันก็คือน้ำตาของเรา เรามีหน้าที่รับผิดชอบและเคารพการตัดสินใจของเราขอขีดเส้นใต้ไว้เรื่องนึงนะว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการลาออกหรือเรื่องอื่นๆถ้าการตัดสินใจนั้นไม่เดือดร้อนใครทั้ง กาย วาจาจิตใจ ออกเลย ออกเลยทำเลย ไม่ต้องถามความเห็นจากใคร แต่ถ้ามันเป็นคำแนะนำเช่น จะลาออกไปทำไมมันไม่ดีหรอกนะ มันเป็นความคิดเห็นของเขาอะอันนั้นไม่ต้องเชื่อ เพราะสุดท้ายคนที่ต้องยอมรับผลของการตัดสินใจก็คือตัวเราเอง คนเดียวเท่านั้น ชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวนะ ถามตัวเองจริง ๆ ว่าทุกวันนี้ที่ที่เราทำอยู่สิ่งที่เราทำอยู่มันทำให้ชีวิตเราเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนไป ตั้งคำถามให้ถูกนะ ตั้งคำถามผิดชีวิตไม่เปลี่ยนนะ เช่นทำไมวันนี้เหนื่อยจังวะ ทำไมวันนี้มันเหนื่อยขนาดนี้ กับทำยังไงให้มันไม่ต้องเหนื่อยแบบนี้ทำยังไงให้มันเหนื่อยแบบเนี้ย แค่ช่วงหนึ่งของชีวิตอะ เห็นปะ ตั้งคำถามถูกชีวิตก็อาจจะไม่เปลี่ยนแต่ที่แน่ๆชีวิตก็ยังมีโอกาสที่จะไม่เหมือนเดิม ตั้งคำถามผิดชีวิตไม่เปลี่ยน แต่ถ้าตั้งคำถามถูกชีวิตก็ไม่เปลี่ยน แต่ยังมีโอกาสที่ชีวิตจะไม่เหมือนเดิม นี่คือความจริงสุดๆเลย ตั้งคำถามไปเถอะ ไม่ใช่ว่าตั้งถูกแล้วมันจะเปลี่ยนเลย แต่มันยังดีกว่าไม่ได้ตั้งคำถามที่ดี มันยังดีกว่าเราไม่ได้คิดอะไรเลย มันยังมีโอกาสที่ชีวิตเราจะเปลี่ยน มันยังมีโอกาสที่ชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบแนวความคิดนี้ ฝากติดตามกดซับไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อยๆลงอีกหลาย ๆ คลิปเลย มีอีกหลายเรื่องราวอีกหลายแนวคิดที่อยากจะมาแชร์ และคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนไม่มากก็น้อยแน่นอน มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกนะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราเคยคิดมา มันอาจจะแปลกๆไปบ้างอะแต่มันก็ทำให้ผลลัพธ์ชีวิตเรามันดี เราเลยตั้งใจที่จะมาแชร์ ตั้งใจที่จะเปิดช่องนี้ขึ้นมา